สวัสดีครับ สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้สิพามาเฮ็ดก้อยหอยสู่กินเนาะ หอยเขาเจ้าฝากมาให้ตั้งแต่อยู่จังหวัดจังหวัด อยู่ที่หาดใหญ่สงขลาเขาเจ้าฝากมาให้แม่ฮักฝากมาให้แม่ใจดีนะ <laughs> เพิ่นฝากมาให้กินให้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้เฮาสิมาก้อยหอยเบิ่งเนาะ ข้าวคั่วครับ ใส่ลงไป พอประมาณโอเค พริกป่นครับผมใส่ลงไป นี่ ตามด้วย น้ำปลาครับ ใส่ลงไปต้องมีอย่างไร ตามด้วยชูรสครับ ตามด้วยปลาแดกครับ ใส่ลงไปไม่ต้องคิดมากมาย
คิดยังใส่ประเด็น คิด
เอาคลุกเข้ากันครับชิมเบิ้งว่ามันจะเป็นยังไง ปลา คือสิว่าเป็นตะสแตกครับแต่ครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเคยนี่ลูกมือฮะนี่
ซิมบ่
เอาของมาชิมเบิร์กจะหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าแต่ก็เรียนไปตะกล้องไปเลยดีเห็นมาก็
เออตะกองตะกอง ลืมลืมลืม
ยังไอ้เบิร์ดบ่ดีหรือว่าปิด
ลืมเบิร์ดแล้วเนาะ
เออเอาเอาเอาคลิปคำ เนี่ยตะกล้องไว้ตั้งนี้ตั้ง
ตะกล้องปิดมากไกลๆตะกล้องซีเพิ่นเบิ่งนี่
นี้
อืม
เข้มค่ะ
มันขาวหน้ามันขาวหน้าอย่ามาเข้มตี ขาวหน้าครับ ตะกล้องกินหอยป่ะตะกล้อง บ่
ตะกล้องมากินหอย
บ่กินหอยยักเทื่อป่ะ
มอง
อ๋อแต่ขาเกิดมาบ่เคยกิน ตามด้วยผักพี่น้อง ใส่ลงไปคลุกนะครับ
อ่า
มีสีมีสันขึ้นมาแต่ตัว เห็นบ่ หอยก็จ้อยจอยหอยบ่พี่พอดีไหม ท่านว่าอย่างนี้หอยก็หอยมีคุณภาพ <laughs> หอยจอยแห้งมา แต่ว่าบ่มีคุณภาพก็กินแหละแก่หิวไปก่อนเนาะ หิวเว้ย นี่ สีเบิ้งจักบาทป่ะเนี่ย อืม เท่ทีมไม่มากิน ก็หอยก็สุดแซ่บนี่แหละ เฮ้ย
ปิดคลิปเป็นยัง
หอยจูบเลยนี่ เดี๋ยวตอนกินจีอัปเดตให้เบิ่งอีก
เนื้อหมูเบิดหรอบ่
ฮะ
เนื้อหมูเบิดหรอ
หมดแล้วเอาขอปิดคลิปการเฮ็ดเมนูก้อยหอย ไปก่อนเนาะ นี่ละบ่มีสูตรตายโตมักแบบไรเฮ็ดแบบนั้นอยากแบบไรเฮ็ดแบบนั้น บ่ต้องคิดมากมายเพราะว่าเฮากินเองอ่ะขอขอบใจฝากติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ